สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องรางนะครับก็เป็นลูกอมนะหรือลูกสะกดนะครับ อธิษฐานจิตนะและจัดสร้างโดยพระครูสถิตนราธิการนะครับก็คืออาจารย์วชานนะท่านเป็นเจ้าวาดแห่งวัดคลองท่อมนะครับจังหวัดกระบี่ นะในส่วนที่นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเนี่ยก็ มีชื่อเรียกว่าลูกสะกดโทนนะครับ จัดสร้างโดยเนื้อมหามงคลก็คือเนื้อว่านนะครับก็จะมีในส่วนผสมเนี่ยคือหลักๆก็จะมีในส่วนของดินกายยักษ์นะครับผสมด้วยว่านมงคลนะจำนวนสามสิบแปดชนิด นะอย่างเช่น เถาวัลย์นะครับแล้วก็ว่านกินเหล็กหนุมานประสานกายนะก็จะ และก็ไม้มงคลนะอย่างเช่นไม้ กฤษณานะครับแล้วก็ในส่วนของไม้ชัยพฤกษ์นะครับ และยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วเข้าส่วนผสมด้วยปูนเปลือกหอย นะครับในส่วนของ พุทธคุณนะตามความเชื่อ ในส่วนของลูกสะกดเองเนี่ยก็จะมีความเชื่อแต่โบราณว่าเป็นการสะกดทับนะครับหรือ ถ้าใช้ในทางเมตตามหานิยมนี่ก็จะเป็นในส่วนของ ให้คนเนี่ยคือ รักใคร่นะเมตตา นะแล้วก็ยังมีความเชื่อนะในการ สะกดนะครับในส่วนของ ดวงวิญญาณต่างๆนะที่เข้ามากำกายกับเรา นะจะอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับในส่วนของพระครูสถิตนราธิการท่านเนี่ยก็จะมีในส่วนของคาถาบูชานะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่าด้วยคาถานะ อิมังกายะพันธนังอธิฐามินะมะพะทะนะครับ นะภาวนาไปนะครับจนนะคล้องลูกสะกดเนี่ยอย่างเช่นผูกไว้ที่เอว นะหรือผูกเป็นลูกอมนะครับก็จะใช้คาถานี้ นะครับ ในส่วน ของท่านเนี่ยถ้าเกิดใช้นะเป็นพวงนะก็คือเก้าลูก นะ ก็จะเป็น นวะหรคุณนะครับ นะมีการลงจานด้วยหมึกสีทองนะครับ เป็นในส่วนของยันกำเนิดนะของท่าน นะทุกลูกนะครับ ซึ่งเป็นยันประจำตัวนะของพระอาจารย์ท่าน นะก็เป็นวัตถุมงคลซึ่ง น่าสนใจในชิ้นหนึ่งนะครับของพระครูสถิตนราธิการเดี๋ยวเราลองส่องดูกันนะครับว่าในในส่วนของรายละเอียดเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่รายละเอียดนะครับก็จะเราส่องเข้าไปเราก็จะเห็นในส่วนของ พวกเม็ดมวลสารนะต่างๆนะลูกนี้ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับที่นำมาให้ชมเนี่ย นะสีก็จะมีอยู่กันสามสีนะครับก็ มีออกบนหน้าออกน้ำตาลแดงนะคือแก่พวกว่านนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของสีดำนะซึ่งแก่ดินกากยายักษ์ นะแล้วก็เป็นในส่วนสีขาวนะครับซึ่งเป็นในส่วนของผงพุทธคุณ นะครับ นะท่านอธิษฐานจิตแล้วก็จะ ใช้การจานนะมีการจาน มีอักขระ นะในส่วนของยันกำเนิดเนี่ย นะลงไปในลูกสะกด นะครับ นี่ด้านซ้าย นะแล้วก็ด้านขวา นะครับ ในส่วนของเนื้อว่านเนี่ยคือพระไอ้ลูกสะกดรุ่นนี้ก็ นะเพิ่งออกนะเป็นปีหกเจ็ดนำเลิกนะครับที่นำมาให้ชม นะก็จะมีการ นะให้เช่าบูชานะแล้วก็ในส่วนของแจกนะในส่วนของผู้ที่จะมาร่วมพิธี นะกฐินในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะซึ่งจะมีขึ้นที่วัดคลองท่อมในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับก็ลูกนี้เป็นนำเลิกนะครับ นะกด นำเลิกไว้นะเดี๋ยวเอามาให้ดูนะในส่วนมวลสารก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับเราก็จะเห็นในส่วนของร่องรอย การลาหรือล้าวเนี่ยก็มันเป็นในส่วนของปกตินะครับของส่วน ของเนื้อดินผสมว่าน นะครับ ก็ เอาไม่เอามาฝากนะพี่ๆเพื่อนๆนะยังไม่ยังไม่มีเสริมนะครับเราก็ ต่อไปเราก็จดจำในส่วนของลายมือนะครับในส่วนของ ตัวยันของท่านเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์สำคัญ นะครับเดี๋ยวในส่วนของ อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวก็มาดูในส่วนของพิมพ์หลวงปู่ทวด นะครับ ในส่วนของพิมพ์หลวงปู่ทวดนี่ก็จะเป็นลักษณะเนื้อว่านอย่างนี้ นะก็เป็นพิมพ์กดมือนะครับกดด้วยมือ นะแล้วก็ลักษณะด้านหลังนี่มีจาน ลักษณะอย่างนี้ ผมเอาไว้ดูสามสีเลยนะในส่วนของน้ำเลิกหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ารายละเอียดในแต่ละเนื้อหา นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อที่นะแก่ เนื้อ ว่านสบู่เลือด นะครับแล้วในส่วนของเนื้อผง นะครับ นี่เนื้อผงพุทธคุณเนี่ยก็คือ ในส่วนของผงอิทธิเจ นะครับแล้วก็ในส่วนของดินกากยายักษ์ นะจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมกัน นะครับในส่วนของ หลวงปู่ทวดนะครับ รุ่น เนื้อว่านมหามงคลนะของวัดคลองท่อม นะสำหรับ อี พี นี้นะครับทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้คิดว่าคงมีประโยชน์นะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ